ทักทายง่ายๆ สไตล์ฝรั่งไม่มีเมล็ด สวัสดีครับ คำว่าเตียงคือ bed b e d แล้ว make the bed ล่ะครับ หมายความว่าอย่างไร หลายคนคงรู้จักคำว่า make ที่แปลว่าทำหรือสร้าง ดังนั้นหลายคนอาจจะคิดว่า make the bed หมายถึงสร้างเตียงหรือต่อเตียง แต่ไม่ใช่ครับ make the bed เป็นสำนวนหมายถึงปูที่นอน หรือที่ภาษาพูดเรียกว่าทำเตียง เช่น You should make your bed before you go to school. คุณควรจัดที่นอนของคุณก่อนที่คุณออกไปโรงเรียน หรือ Have you made your bed? คุณจัดที่นอนของคุณหรือยัง Have you made your bed? เป็นศัพท์น่ารู้สำหรับแม่บ้าน เพราะเจ้านายอาจจะสั่งว่า Please make the beds. ช่วยจัดที่นอนให้ด้วย Please make the beds. หรือ The bed hasn't been made. ยังไม่ได้จัดที่นอน The bed hasn't been made. อย่าลืมนะครับ make the bed แปลว่าทำเตียงนะครับ หรือจัดที่นอน make the bed ผมแอนดรูว์ บิ๊กส์คุยกับฝรั่งอย่าเพิ่งวิ่งหนี เพราะภาษาอังกฤษง่ายนิดเดียวครับ สวัสดีครับ